เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON150 ปี 2023 นะฮะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ชุดสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีแดงดำสวยๆแบบนี้เลยนะ ออกด้านๆหน่อยนะครับ รถเดิมๆเลยนะ ท่อเดิมนะครับ เครื่องข้างเดิมนะ ไฟหน้า LED นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ สีสวยๆเลยนะครับผม อย่าให้พลาดกันเลยนะ สวยมากๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เครื่องข้างเดิมนะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 12,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย เครื่องแน่นมากๆเลยนะฮะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย